จัดต่อครับจัดต่อ วันที่ยี่สิบนะครับ แนวทางนอยลาววันที่ยี่สิบ จัดต่อเลยนะครับ เสียดายไม่ได้ลงลาว จัดไป ก่อนแล้วนี่ลาวศูนย์ห้ากับ หนึ่งเจ็ด ลาวพัฒนามาก่อนนะ เข้าล็อก เข้าล็อกพอดีเลย มัน จัดต่อนะครับนอยลาววันที่ยี่สิบ มีมาให้ชมเหมือนเดิมครับ จัดไปเน้นๆ รักตัวไหนชอบตัวไหนจัดไปครับให้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนอยลาว วันที่ยี่สิบ พิเศษปกติ วี ไอ พี จัดไป รักตัวไหนชอบตัวไหน ให้มาเป็นแนวทางนะครับ ไม่ให้โดยตรงนะให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค จัดมาแล้วศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่ง ลาวพัฒนา วันนี้ไปต่อครับ วันที่ยี่สิบไปต่อ ใครชอบเล่นทั้งวันก็เล่นได้นะครับ แต่เช้ายันดึกเลยนะครับชุดเดียวนี่แหละครับ ทุกลาวทุกหน่อยนะครับ เล่นได้ครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ